เอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ได้พบกับช่อง
แอปเดตแอปเบรกแอปเดต
<laughs> ช่อง Kawhorm Chanel ค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเล่น
ก็หอมเลย
Minecraft ที่จริงเราก็บอกไว้แล้วเนาะ โอเค ซึ่งพี่เรานะคะยังไม่มาเนาะเราก็เลยจะมาทำคลิปวันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมันนะคะจะเป็นคลิป เกี่ยวกับการ การทำอะไรนะ การ การแบบว่า อืมจำไม่ได้ การตกปลาเนาะ อันนี้คือของทั้งหมดนะคะ ที่เราได้มาจากการตกปลาค่ะ บางอันก็ปิ้งเผาไปแล้วนะ อันนี้เนี่ยปิ้งเผาไปแล้ว แล้วก็เราก็ สุ่มได้ทางโน้นด้วย ฝั่งโน้นเป็นฝั่งของน้องนะคะ น้องเราโมมากๆเลยนะทุกคนรู้ไหม อือฮึ โอเคนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ อืม ยังไม่วาร์ปยังไม่วาร์ป
เฮ้ยทำไมเอาไปวางมัน
รอแป๊บหนึ่งปั๊บ
ใครไม่เห็นเหรอกระเป๋าอ่ะอืมได้กินขนมละ
บหัน บหันจะ โอเคเมื่อกี้คุยกับ ยาย
ไม่กินขนมละ
นี่สิบอันอีกแล้ว
ตามแม่เอ้ย
หยุดไม่ไม่ไม่ การตกปลาอีกเนาะ เราไปเปลี่ยน skin มาแล้วนะ โอ้ย ฮ่า โอ้โห นานมาก เมื่อกี้มันมันบัง มันมีอะไรสักอย่างเนี่ยบังอะไรนะจำบ่ได้ โอเคช่างมันช่างมัน เดี๋ยวทำอย่างอื่นรอก่อนเลยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เพิ่มกล่องสมบัติของเรานะคะ เพราะว่า พื้นที่ในการตกปลาของเรานะคะ ไม่พอค่ะ นี่ ที่จริงเราใส่ไปหมดเลยเนาะ โอเค วันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ทำไหม เพราะว่าพี่เราแบบว่ามาแบบนานมากๆเลยนะคะทุกคน อือหือ มาใส่ของก่อน
ไม่มีสตางค์ไปวางไหนอีน้อย มองหน้าตัวเอง
อืม ติ๊กตอกติ๊กตอกนานมากๆ เดี๋ยวพอต้องสร้างบ้านเดี๋ยวเราบ้านนะคะ
ข้าว
เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะค่อยเอาออกมาทีละอย่างนะคะ ใช่ไหมว่าของมันจะเต็มตัว
โอ้ Kawhorm บอกจุ๋ยย้ายซอกกระเป๋า
<laughs> รอแป๊บนึงกะยาย
หืม
รอแป๊บนึงกะ
ไปเล่นหนอกไปห้อนไป
บอ
ยุงครบตามใจนะจะเปิดพัดลมเมื่อหนาห้อนตามใจนะหลายปีหลายแห่ง
อืม จะได้ง่ายๆเออ เดี๋ยวของมาแล้ว เต็มหรือยัง โอเคไม่เต็ม แปะแปะของเธอนางเข้าขวัญ ไปใส่ของคนอื่นได้น้องเข้าขวัญเนี่ย เดี๋ยวก็แค่ รอพี่เขามาก่อน <coughs> โฆษณาอีกแล้ว
ยิ้มอะไรอยู่คนเดียวน่ะ ดูลูกๆทั้งสองคนของฉันสิ น่ารักมากเลยใช่ไหมว้ายน่ารักจังเลย เกมอะไรหรอ บอกหน่อยดิ นี่ก็คือ Sweet Dance เกมแนว
อือมาแล้วค่ะ ก่อนแรกนะคะเรานะคะจะต้องรู้นะว่ากล่องสมบัตินี้มันใช่เชดไหม <coughs> ไม่ใช่เชดหรอ มันเป็นอย่างอื่นหรอ อ๋อ มันเป็นนี้ <coughs> ที่เหลือนะคะก็แค่รอให้พี่เขามาก่อนเนาะ <coughs> แล้วก็ เอารูปภาพมาแปะได้เลย มือด้านน่ะ โอเคนะคะแบบนี้น่ะ สวยๆงามๆ ประมาณนี้แหละไม่รู้ว่ามันเป็นภาพอะไร ใครรู้นะคะว่ามันเป็นภาพอะไรก็บอกกันมาด้วยนะ นี่เป็นหมาใช่ปะ แมวสิแมว แมวแมวดูเหมือนว่ามันจะมีหางแล้วตรงนู้นคือเต่าแล้วตรงนี้คือเต่าเหมือนกัน มันไม่ใช่สิตรงนี้คือแมวตรงนี้คือเต่าแล้วตรงนี้คือเห็ดเอออย่างนี้แหละ ใช่ไหมเออ น่าจะใช่แหละ <coughs> มา ว่ายน้ำ อืม มาสำหรับคลิปนี้นะคะก็บายบายเนาะ ไม่แน่ใจนะว่าพี่เราจะมาเมื่อไหร่บ๊ายบาย